สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม แปลงผักนะครับผักสวนครัวนะ ก่อนที่เราจะปลูกพริกนะครับเราก็ต้อง เพาะ กล้ามันก่อนนะครับ หรือว่าบางคนก็ไปซื้อที่ตลาดนะเป็นแผงก็ได้นะครับ เขาก็มีขายเป็นแผงก็มี แต่ถ้าเราสะดวกเราก็แบบนี้แล้วก็ เพาะเองนะครับ พอเสร็จแล้วก็ย้ายมาปลูก แยกเป็นต้นนะครับ เป็นผักสวนครัว แบบติดสปริงเกอร์รดน้ำ นี่เป็นการปลูกแบบบ้านๆนะครับปลูกหลายอย่าง มีผักกวางตุ้งนะครับที่นิยมปลูกกัน โหระพามะเขือก็มีนะครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำอยู่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแตงกวา กับ โหระพานะครับ กะหล่ำก็มีนะครับกะหล่ำปี อันนี้ก็จะเป็น หอมแบ่งนะครับ
ที่เป็นกะหล่ำที่ห่อแล้วนะคะ แกงไม่ยังไม่เลยกะหล่ำ
แปลงนี้ก็จะเป็นกะหล่ำดอกนะครับตอนนี้กำลังเป็นดอก เล็กๆนะครับ เหมือนใบคะน้านะครับ มีต้นมะเขือเทศก็มีนะครับ มะเขือเทศก็กำลังเป็น ลูกก็มี ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกกะหล่ำนะครับปลูกหลายอย่าง ชอบอันไหนก็ปลูกอันนั้นนะครับชอบกินแล้วก็ ถ้าเหลือก็แบ่งขายนะครับนี่จะเป็นกะหล่ำ กำลังเป็นหัวเลยนะครับ แปลงนี้เป็นหอมแบ่งนะครับก็สวยงาม
ปลูกหลายอย่างนะคะ มีกะหล่ำหัว
นี่ก็จะเป็นแนวทางในการว่าเราจะปลูกอะไรนะครับเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะปลูกผักนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ